รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองให้ชมนะคะ รถยนต์ราคาหลักหมื่นค่ะ ท่านใดมองหาไปใช้ไปวิ่งกันนะคะ สามารถที่จะนัดชมตัวรถกันได้นะคะ รถอยู่แถวบางบัวทองค่ะทุกท่าน Nissan Tida ค่ะ เป็นเก๋งสี่ประตูนะคะ สีดำ เกียร์ออโต้ค่ะ เชื้อเพลิงเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ รถปี ศูนย์เก้า ได้แจ้งจดปี ศูนย์เก้า นะคะ แต่ตัวรถจริงๆแล้วนะคะ เป็นปี ศูนย์แปด ค่ะ มีประกันประเภท สาม ใช้งานเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ เจ้าของเดิมใช้กันอยู่ทุกวันค่ะทุกท่านวิ่งได้ปกตินะคะ ตำหนิก็จะมีสีฝากระโปรงหน่อยค่ะทุกท่าน มีแตกนิดหน่อยนะคะ สนใจโทรคุยดีกว่าค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ คันนี้ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แนะนำให้ไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนนะคะ บัวบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ